ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ ทินทรงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้ผมเกริ่น เรื่องราวให้พวกเรารู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรครับในบ้านเมือง ซึ่งเราต้องมีสติ ต้องดูแลตัวเองและดูแลคนรอบข้างด้วยนะครับ อย่าเสียสติ <laughs> จะทำให้เราเดือดร้อน แล้วสำหรับผู้เฒ่า ที่ รู้สึกว่าเจ้าลูกหลานมันจะทิ้งนะครับ โฉนดที่อยู่ในมือเนี่ย สามารถไปคุยกับแบงค์ได้ คือ วางไว้เลยว่าถ้าเราตายเอาบ้านเราไป แต่ระหว่างที่เราอยู่ตอนนี้ ขอใช้ไปเรื่อยๆ <laughs> ใช้ไปทุกเดือนทุกเดือน นะครับอย่างเนี้ย เราก็จะมีความสุขจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า ไปบอกขายบ้านมันบอกยาก บอก กู้เลย <laughs> ไปกู้แล้วธนาคารเขาจัดการให้เราดีครับ เราเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็เพื่อนเราบอกว่าเอ้ย ไม่ใช่อย่างเดียวนะ เขามีส่งคนมาบริหารการใช้จ่ายของเงินด้วยนะ เขาบอกไม่ใช่จะเรื่องใช้จ่ายอย่างเดียว เขามีเรื่องทำประกันสุขภาพด้วย เจ็บป่วยไปรักษาที่ไหนที่ไหน นะครับอ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดู วัยที่ ต้องคุยกันในเรื่องการป้องป่วยก็คือการเปลี่ยนแปลงทางจิต ของผู้ที่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุ นะ วัยสูงอายุเอาสัก50แล้วกัน สภาพจิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยทีละน้อยเลยนะครับ คืออายุ30ลงมาเนี่ยการเจริญเติบโตไปอย่างแข็งแรงนะ ปุบปับปุบปับยอดเยี่ยมไปเลย พอเข้า50นะครับ ความกระฉับกระเฉงก็จะค่อยลดลงเรียกว่าเกิดความเสื่อมแล้วครับ ความเร็วในการคิดในการทำงานก็จะค่อยๆช้าลง นะครับ ผู้สูงอายุอาจจะเล่าเรียนได้ต่อนะ คือไม่มีอะไรที่แก่เกินเรียนแต่ให้รู้ว่าการเรียนอย่างนี้จะไปเทียบกับเด็กไม่ได้นะเด็กมันจะเรียนได้เร็วกว่า เพราะเราความจำก็จะช้าลง แต่แน่นอนถ้ามีมานะ การทบทวน ให้มากกว่าเด็ก ก็จะยังเข้าใจได้นะครับ ทีนี้ ก็มาอยู่เรื่อง เรียนช้าไม่เป็นไร แต่พออายุปูนนี้นะครับ ความเชื่อถือของคนอายุปูนนี้คือ50ขึ้นเนี่ย ถ้าเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อเลย <laughs> คือเชื่อแล้วเชื่อเลย จะให้เลิก เชื่อหรือให้เชื่อเป็นอย่างอื่นลบล้างความคิด เป็นไปได้ยากมาก พอเป็นไปได้ยากมาก อันนี้ก็ เรื่องนี้ครับ เราคิดว่าบ้านเมืองต้องมีพระมหากษัตริย์เป็นหลักชัย เกิดมีไอ้ลูก มันสมัยใหม่มันไม่เชื่อ มันก็จะล้มหลักชัยของเรามันก็มาสร้างเรื่องสร้างเพื่อให้เราเชื่อตามมันซึ่งไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ <coughs> ทีนี้ เรื่องความเชื่อเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ นิสัยดั้งเดิมของเราก็จะเปลี่ยนยาก นะครับ เคยโมโหก็ยังโมโห นะ จะ เป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนนิสัยเหมือนเดิมเป็นยังไงก็เหมือนเดิม ทีนี้ พอมาอย่างนี้ไอ้ลูกหลานก็จะมองว่าพ่อแม่ดื้อ ไม่รู้เรื่อง นะ พูดอะไรก็อาบน้ำร้อนก่อน ตัวเองไม่รู้อะไรสักอย่างมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้เรียน นะ คือไอ้ลูกหลานพวกนี้มันอาจจะลืมไปว่าพ่อแม่ ผ่านมหาวิทยาลัยชีวิตมามากมาย อย่างน้อย ก็สามารถยืนอยู่บนขาสองข้างของตัวเอง โดยไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ทีนี้ เชาวน์ปัญญาของผู้สูงอายุล่ะครับ ก็จากการทดลองนะ ไอ้เชาวน์ปัญญาของมนุษย์เนี่ยมันค่อยๆเพิ่มเรื่อยเพิ่ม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  พอไปถึงอายุ50เชาวน์ปัญญาจะค่อยๆน้อยลง เชาวน์ปัญญาน้อยลง คือการเรียนรู้การตัดสินใจจะ น้อยลง ช่วงนี้บางคนก็เริ่มมีความจำเสื่อมด้วยนะ ความจำเสื่อมของ คนอายุมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ พูดอะไรไปแป๊บเดียวลืมแล้วว่าเมื่อกี้นี้จะพูดว่าอะไร นะ คิดหรือคิดจะไปเอาของในห้องครัวเข้าไปในห้องครัวเฮ้ยจะมาเอาอะไรในห้องครัวนึกไม่ออก นะครับอย่างนี้ครับ บางทีคุยกับเพื่อนนะคุยไปคุยมาไอ้เพื่อนที่กำลังคุยอยู่เนี่ยนึกไม่ออกว่าเขาชื่ออะไร นะเขาชื่ออะไร ก่อนนอนนะปิดประตูหน้าต่างแล้วเดินขึ้นไปพอลงนอนเอ๊ะเมื่อกี้ปิดประตูเรียบร้อยหรือยังก็ต้องลงมาดูใหม่ นะครับไม่ลงมาดูก็นอนไม่หลับอีก นะครับ ทีนี้ความจำก็เริ่มไม่ดีนะครับ ความจำเริ่มไม่ดีแต่ความจำเริ่มไม่ดีของผู้สูงอายุจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ เรื่องใหม่ๆเนี่ย จะจำไม่ค่อยได้เรื่องที่ผ่านไปมัน3 วัน 5 วันเนี่ยจะจำไม่ค่อยได้ แต่เรื่องเก่าๆเนี่ยครับ เรื่องเก่าๆแต่หลายๆปีเนี่ยกลับอยู่ๆนึกขึ้นมาได้นะจำได้แต่ว่าเรื่องเก่าๆสมัยเด็กไปว่ายน้ำที่ไหนอะไรต่ออะไรก็จะมา แล้วแปลกไหมครับความจำเก่าๆอันเนี้ย มักจะเป็นเครื่องปลอบประโลมใจผู้สูงอายุ คือจำแต่ของที่ รู้สึกเป็นสุขมากนะ เป็นสุขมากความหลังพวกเนี้ยก็จะมาเล่าให้ลูกหลานฟัง อย่างภาคภูมิใจ คือความจริงเล่าให้ตัวเองฟังนะ ลูกหลานก็ฟังจนจำได้หมดละ แต่ตัวเองก็ เล่าใหม่ เล่าไป อย่างมีความสุขของตัวเอง เป็นเรื่องเก่าๆความฝันเก่าๆ อันเนี้ยลูกหลาน ที่กตัญญูทั้งหลายนะครับ อย่าไปบอกว่าพ่อเล่าหลายหนแล้วไม่ใช่ครับฟังต่อเลยครับนะ ก็อย่างเงี้ย ให้รู้ว่าบางทีเรื่องที่เล่าเนี่ยรายละเอียดมันเพิ่มขึ้นนะ รายละเอียดเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการบริหารธุรกิจ อาจจะมาใช้บริหารธุรกิจในสมัยใหม่ได้ด้วย นะเอาละ แล้วก็มาพูดว่า ความจำจะไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็เริ่มชักไม่แน่ใจ นะ ว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยมันครบไหม แล้วบางทีสอนลูกก็สอนอยู่สอนซ้ำๆ เด็กอาจจะเริ่มเบื่อว่าเอ้ยอย่างเงี้ย มันไม่ไหวแล้วเด็กบางคน ลูกหลานบางคน ก็เอามาล้อเลียน นะ มาล้อเลียน ผู้สูงอายุนะ จะต้องเข้าใจ ต้องปรับตัวให้ได้เลยครับ ต้องยอมรับเรื่องที่มันเกิดขึ้น อย่าไปแสดงความหงุดหงิดไม่พอใจอารมณ์เสีย อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ มันจะเข้าทางลูกหลาน นะ ก็ว่าอย่างนี้ การจำเรื่องราวความหลังที่ดีเนี่ยนะครับ ก็มันมีผลดีกับผลเสียอยู่ด้วยกัน บางทีไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยครับ คิดไปคิดมาโอ้ตอนนั้นไม่น่าทำอย่างนี้เลย นะ ก็กลายเป็นรู้สึกผิด เริ่มคิดถึงชะตาชีวิตของตัวเองเสียเวลาผ่านมาแล้ว แหมถ้าตอนนั้นไม่ทำอย่างนี้สักก็ดี นะ ผมจะบอกให้ เล่าให้ฟัง ตอนนี้เพื่อนๆที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลย โอ้โห สอบ เข้ามหาวิทยาลัยเป็นที่หนึ่งที่สอง เรียนแพทย์โอ้โห ยอดเยี่ยม เกษียณอายุขั้นตอนเป็นศาสตราจารย์ <laughs> อยู่มาวันหนึ่งนึกเสียใจ เสียใจว่าไง ไม่น่าเรียนแพทย์เลยเอ้าเฮ้ยเกิดอะไรเพื่อน คือ ช่วงเรียนแพทย์เนี่ยนะ เรียนหนักมากเลย เรียนตั้ง8 ปี ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย แล้วดูดิ พอมาเลี้ยงเรื่องโอ้โหพวกแกเล่าสมัยนู้นไปนู่นไปนี่เฮ้ยข้าไม่ได้ไปเลย อ้าว แล้วไง โอ้โหถ้าได้ไปก็ได้มาเล่าเรื่องอย่างนี้ให้เพื่อนฟังเนี่ย โอ้ไปทบทวนสมัยนั้นได้มีอะไรมีแต่หนังสือเรียนว่ะ เอ้า ก็แกมีความสุขในการอ่านหนังสือเรียนก็ดีแล้วไง ทำไมงั้นจะเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์ได้ยังไงล่ะเพื่อน ใช่ไหม ไอ้อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วไอ้เรื่องอย่างนี้นะ นี่กำลังคุยสอนพระสังฆราชเลยนะ ใช่ไหม โอ้ ก็อย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นพอมันมาถึงตรงนี้ เราจะเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราหลายคนเริ่มเดิน หันหลัง หันหน้าเข้าวัด หันหน้าเข้าวัด ก็ไปศึกษาธรรมะ ศึกษาเรื่องภูมิปัญญาสติปัญญา อันนี้อาจจะเป็นของใหม่เพราะไม่เคยสนมาก่อน เราก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ย จิตวิทยาที่เราเรียนมาเนี่ย ความจริงพระพุทธองค์สอนในธรรมะหมดแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ เรามาทบทวนใหม่ก็จะเริ่ม เข้าที่เข้าทาง ตั้งแต่ไม่เคยสวดมนต์ก็เริ่มสวด แต่พวกท่านพวกนี้เวลาสวดนะผมประทับใจอ่ะโอ้โหไม่ได้สวดเฉยๆไม่ยอมต้องมีคำแปล แล้วแปลก็โอ้โหพอแปลมานี่คิดต่อ พิสดารมาก ทำให้ท่านพวกนี้ครับ เวลาขึ้นธรรมาสน์เทศแข่งกับพระนะครับ บางคนลืมไปเลย ไปเทศให้พระฟังก็มี นะเอาละ พอนี้ก็มาว่า ทีนี้เราก็มาว่าผู้สูงอายุเนี่ยความจำของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมาอยู่ในลักษณะ3อย่าง อย่างที่1พอได้เห็นได้ยินได้สัมผัส ก็จำได้ในระยะหนึ่งแล้วก็จะลืมไป นะครับ อย่างที่2ได้เห็นได้ยินจำได้เฉพาะช่วงเวลาสั้นๆอย่างที่3เรื่องที่ผ่านมาในอดีตจะจำได้อย่างดี นะครับ ผู้สูงอายุจะจำได้ในลักษณะ3กับ2นะครับซึ่ง เหตุการณ์ปัจจุบันจะจำได้ไม่ค่อยดีนักนะ พวกอดีตก็จะจำได้แต่ทีนี้ก็มาเนี่ยมาเรื่องเก่าละ ไอ้จำอดีตได้เนี่ยไอ้ปัจจุบันเนี่ย จะลืมไปแล้วว่าเพิ่งเล่าไปให้เขาฟังเมื่อกี้นี้เอง มันก็จะเริ่มพูดซ้ำเรื่องเดิม ชื่อคนสถานที่ ส่วนมากก็จะจำไม่ค่อยได้ นะครับ ก็กลายเป็นคนย้ำคิดย้ำทำได้ พออายุมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สมองก็เสื่อมไปมากขึ้นมากขึ้น ความจำพวกนี้ก็ค่อยๆเลือนไปนะครับ ความเก่าในอดีตอาจจะนานๆโผล่มาทีก็พูดได้ แล้วเรื่องปัจจุบันทีนี้ก็จะเริ่มมีปัญหา เช่น กินข้าวแล้ว ลืมไปว่ากินหรือยัง นะ อันเนี้ยจะมีปัญหา บางทีอยู่บ้านสะใภ้เลี้ยงข้าวอย่างดี ลูกชายกลับมาฟ้องเลย ว่าลูกสะใภ้ไม่ได้ให้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมาถึงนานเข้านานเข้าก็ อาจจะเกิดน้อยอกน้อยใจลูกเต้าไม่ดูแลไม่เอาข้าวมาให้กินอะไรต่ออะไรนะครับ ก็อาจจะคิด หนักๆก็คิดถึง จากโลกนี้ไปก็มีนะ บางคนก็ไม่อย่างนั้นนะครับ เป็นข่าวใน หน้าหนังสือพิมพ์เลยนะ ลูกหลานไม่กตัญญูไม่เลี้ยงดูไปกันใหญ่เลยนะครับ พวกนี้ จะทำให้ เราลำบาก ลูกหลานลำบาก ก็จะทำยังไง ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ลูกหลานก็ต้องมีวิธีดูแล ผู้สูงอายุพวกนี้ว่าจะทำยังไง นะ จะทำยังไง เพราะว่านอกจากจะ ไม่ จำอะไรไม่ได้แล้วยังชอบรื้อข้าวของ เดินออกจากบ้านหายไปเลย ไม่รู้บ้านอยู่ไหน นะ ก็ เดินไม่รู้จักทาง สัญญาณไฟก็ไม่รู้จัก อาจจะเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอไปมากขึ้น ก็อาจจะมีการ อุจจาระปัสสาวะไม่รู้สึกตัว ก็คือกลับไปสู่วัยทารกเลย อันนี้ครับ จะทำยังไง กับตัวเอง ตัวเองความจริงไม่มีทุกข์นะครับ ไม่มีทุกข์หรอก เพราะว่าตัวเองไม่รู้ มีแต่ลูกหลานดู นะครับ ก็มาอย่างเงี้ย <coughs> ผู้สูงอายุอาจจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ ได้ โดยการ ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิ จะค่อยๆ ให้รู้ ว่าจากการหมู่นี้ทำไมเฉื่อยชาลง เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่สังคมกับใคร ไม่สนุกสนานอะไรต่ออะไร นะ เขาบอกว่า พออายุขึ้นหลักเท่าไหร่ดี เอา 65 แล้วกัน ลองนับดูครับ เดือนนี้เจอเพื่อนกี่คน เจอนี่มันไม่จำเป็นต้องเจอคนน่าจะโทรศัพท์คุยกันอะไรก็ได้ กี่คน น แล้วก็ไปเที่ยวไหนได้มั่ง นะ มีใคร มาคุยกันให้ความ ให้เราเป็นที่ปรึกษาได้มั่ง เป็นคนที่ใช้ได้ ใครๆก็ยัง ให้คำนับถืออยู่ไหม อย่างนี้ครับ เราจะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านอายุ 80 ขึ้นไปบน เวทียังพูดจาฉะฉาน รู้เรื่องราวมากมาย ท่านเคยคิดไหม ว่าคนพวกนี้ เตรียมตัวอย่างไร ที่มาจะพูดจากับสาธารณชน บางคนอาจจะเตรียม พูด กับกระจกก่อนที่จะมาพูดให้เราฟัง นะครับ แต่ทีนี้ก็อย่างว่าแหละ ให้โอกาสท่านได้พูด ท่านก็ได้ใช้สมอง นะ ผมไปฟังผู้สูงอายุท่าน 80 84 ละ ท่านไม่เล่าเลยว่าสมัยที่ท่าน ทำการเมืองไปยังไม่มีเลยท่านพูดแต่สมัยใหม่เอี่ยมเลยนะครับไม่เอี่ยมจริงๆเลย นะโควิดอย่างนี้ วัคซีนอย่างงู้น อันเนี้ยแปลว่า ทำไม ท่า <laughs> นก็บอกผมว่า เวลาเขาเชิญมาเนี่ย เตรียมเรื่องใหม่ๆดีกว่าไปเอา เรื่องที่ไม่ต้องเตรียมคือเอาความหลังมาเล่านี่ง่าย แต่เรื่องใหม่เนี่ย คือต้องเตรียมกลัวผิดด้วยนะ เขาต้องจด แล้วก็มาเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ครั้งเก่าแก่อาจจะมาแถมไปมั่ง แต่ก็จะเล่าเป็นของใหม่ๆท่านก็ไม่ใช่ผู้เฒ่าใช่ไหมครับ ก็มาเกิดศัพท์ตัวใหม่เรียกว่า Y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  O ไม่ใช่ครับ ยัง O Y ตัวนี้คือยัง O คือ กำลังเข้าวัย ผู้สูงอายุ ไม่ใช่ผู้สูงอายุ กำลังเรียนรู้ จะใช้ชีวิตอย่างผู้สูงอายุ นะครับ ให้รู้ว่า ในสังคมประเทศไทยขณะนี้ ที่ผมเล่าเรื่อง คุณลุงกับคุณลูกประกาศแยกทางกันเพราะไปเลือกตั้ง ผู้แทนคนละคนเนี่ย เหตุการณ์อย่างนี้เกิดได้แน่นอน แต่ทีนี้ สมัยนี้เป็นสมัยใหม่ละ ไม่ต้องพึ่งลูกหลานอยู่แล้วครับ นะแต่กำโฉนดในมือไว้ดีๆ <laughs> กำโฉนดในมือไว้ดีๆ สามารถ ไปจำนองกับแบงค์ได้ แล้วก็เขาก็ให้เราใช้ เฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากัน อายุไปถึง10 ปีนะ ถ้ายังไม่ตาย ก็ไป ต่อได้อีกเนี่ยคือ เจ้าที่ดินบ้านทั้งหลายเนี่ย ถ้าตามทฤษฎีมันไม่ราคาไม่ลงมันขึ้นเรื่อยๆนะ ขึ้นเรื่อยๆจริงๆ <laughs> อยู่ๆรถไฟ ผ่านหน้าบ้านอย่างเงี้ย มันก็ที่ดินมันก็ขึ้นไปเรื่อยเลย แต่แล้วเราก็ยังอยู่ไหมอยู่เพราะเราจำนองเขาอยู่ ธนาคารเขาก็มีความสุข เพราะหลักทรัพย์ที่เราจำนองเขามันขึ้นราคา ใช่ไหมเขาก็ให้เราใช้เดือนละ 40,000 40,000 40,000 เขาก็ไม่ว่าอะไร นะอย่าลืมว่าไอ้ 40,000 40,000 ที่เราใช้เนี่ยมันมีดอกเบี้ยที่ต้องให้แบงค์ด้วยนะ ใช่ไหม แบงค์เขาก็อยู่เราก็อยู่ของเรา ไม่ต้องให้ลูกหลานมาลำเลิกว่าแก่แล้วจะไม่เลี้ยง <laughs> ไม่จำเป็น ใช่ไหม เนี่ยเป็นหลักที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็เราก็มีระบบ ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ที่สมัยหนุ่มสาว รู้จักเก็บออมไว้บ้าง แต่ความจริงเก็บออมก็มันเก็บอัตโนมัติอยู่แล้วล่ะการผ่อนบ้านเนี่ย เขาก็เก็บออมอัตโนมัติ ไอ้รถยนต์ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวสัก 4-5 ปี10 ปีอะก็หายไปละ10 ปีมันก็หายไปตามสภาพ แต่บ้านไม่ใช่ครับ บ้านอาจจะพังนะแต่ที่ดินมันยังอยู่นะ มันก็ไปของมันเรื่อยๆเวลาเราไปกู้แบงค์แบงค์ไม่ได้ดูตี ราคาที่ไหนมันตีแต่โฉนด เราก็อยู่ของเรา ไม่ต้องกลัวเรื่องลูกหลานไม่เลี้ยงไม่จำเป็น สมัยนี้ไอ้ลูกหลานไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่เลี้ยงมันต่างหาก นะ แล้วก็ ดูสิครับถ้ามันไม่ได้เรื่องจริงๆนะ ทำเลยครับพินัยกรรม ยกให้โรงพยาบาลหรือยกให้ใครๆก็ยกไป นะ ไม่ใช่ เราจะต้องไปดูแล นะ ให้ทุนการศึกษาแล้วมาเรียนจบได้มันก็โชคดีมาเรียนจบไม่จบก็เป็นเรื่องของมันนะเนาะ ใช่ไหม ก็เนี่ย เป็นเหตุที่เล่าให้ผู้สูงอายุฟังว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราก็จะมีความสุขของเราอย่าลืมนะครับ ดูด้วยว่าเดือนทั้งเดือนเนี่ยได้คุยกับเพื่อนสักกี่หน ใช่ไหม ก็ ไปหาเดินตามสวน ไร่นามั่ง นะ ไม่ต้องประหยัด มากจน คือบางคนมีตังค์นะไม่กล้าใช้ กลัวลูกหลานมันไม่มีมรดก ไม่ต้องครับ นะไม่ต้องหรอก ถึงวันเนี้ย เขามีของเขาเองอะ ถึงไม่มี ชีวิตคนเราอะ ชีวิตไม่สิ้นมันต้องดิ้นไปอยู่แล้ว แต่เราไปโอ้ยอย่างงู้อย่างไม่ <laughs> นะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า อายุเข้าที่เข้าทางหาเรื่องใหม่ๆทำ ตลอดก็จะมี อะไรล่ะมีความสุข นะ อย่าไปหลงหลงลืมลืมแต่ความจริงหลงลืมนี่ผมเป็นมาตั้งแต่60แล้วพอดีสมัยนี้มือถือมันดี อันไหน ที่ลืมเก่งๆก็เราก็จดไว้ นะ จดไว้ในมือถือนั่นแหละ คำที่ลืมบ่อย <laughs> ถ้าใครฟังรายการป้องป่วยก็จะเห็น ผมจะลืมชื่อสมุนไพรหลายๆตัวพอจะพูดแล้วก็จะลืม นึกไม่ออก นะครับ ไอ้ที่เราประจำเนี่ยก็จะนึกไม่ออก ก็ต้องกดดู นะ กดดูก็ได้ นะสมัยก่อน เจ้า การพลูเนี่ยผมชอบจำมันเป็นกวานเรื่อยนะ ใช่ไหม การพลูสมัยก่อนเนี่ยต้องพูดประจำเพราะว่าตอนนั้นฮิตมากเลยการพลู กับมะระขี้นก เอาไปกินลดน้ำตาลในเลือดได้ ดีกว่ายาฝรั่งอย่างเงี้ย แต่พอพูดถึง จะพูดการพลู กลายเป็นกระวานเนี่ยโอ้ คนที่เป็นหมอด้วยกันก็ฟังดูเอ้ยไม่ถูก <laughs> นะ ใช่ไหม ก็ มาถึงนี่นึกในใจอยู่คำหนึ่งแล้วนึกไม่ออกเหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็จะไม่พูด ก็ว่ากัน เสร็จแล้วพวกน้ำปั่นผักก็กินซะหน่อย แต่ตอนนี้กำลังพูดถึง เจ้าใยอาหารที่ดีนะครับ เจ้ารากบัวหอมหัวใหญ่ มันเป็น ใยอาหารที่ดีมาก ที่ กินดีๆกินแล้วทำให้บิฟิโดแบคทีเรียมันโต บิฟิโดแบคทีเรียมันสามารถ สร้าง สารสื่อประสาท ที่จะทำให้เรา มีความสุขได้นะ ง่ายๆ กินรากบัวก็ได้ละ ครับวันนี้รายการป้องป่วยจบแค่นี้เดียวพบกับเด็กชายไทยญี่ปุ่นวรคำ ผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ